กรมแพทย์ทหารเรือน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงให้การสนับสนุนพระราชทรัพย์และอุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์ พระราชทานขวัญและกำลังใจให้กับทหารผู้บาดเจ็บและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในกรมแพทย์ทหารเรือและกองทัพเรือมาตั้งแต่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เมื่อครั้งยังทรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมและลงพระนามในสมุดเยี่ยมของกรมแพทย์ทหารเรือในสถานที่ตั้งเดิมแรกเริ่มของกรมแพทย์ทหารเรือและโรงพยาบาลทหารเรือที่ปากคลองมอนอันเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนของพระเมตตาของพระองค์ท่านที่มีต่อกรมแพทย์ทหารเรือมาตั้งแต่บัดนั้นและต่อเนื่องจนตลอดรัชสมัยแห่งการครองสิริราชสมบัติของพระองค์ รวมทั้งในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพไทยเป็นระยะเวลาจวบจน70 ปี ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ พระองค์ท่าน และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆด้านสาธารณสุขเพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎร รวมทั้งเหล่าทหารหาญโดยเฉพาะกรมแพทย์ทหารเรือและกองทัพเรือ จึงขอเทิดทูนเหนือเกล้าเพื่อเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เป็นแรงบันดาลทั้งกายและจิตใจเพื่อการปฏิบัติในหน้าที่ของตนเอง หน่วยงานหรือองค์กรของตนอย่างเต็มความสามารถ ในปีพุทธศักราช 2504 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภาพยนตร์ส่วนพระองค์ในการเสด็จประพาสยุโรป 6 ประเทศ คือ นอร์เวย์ สวีเดน โปรตุเกส เดนมาร์ก อิตาลี และสวิตเซอร์แลนด์ รวมทั้งหมด 4 ม้วน เพื่อฉายเก็บเงินบำรุงโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า รวมกับการฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์ ในพระราชจริยวัตรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอทุกพระองค์ โดยเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์เฉลิมไทย และมีวงดนตรีสุนทราภรณ์แสดงประกอบ และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินอันเนื่องมาจากการฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์นี้จำนวน 250,000 บาท และในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2504 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรภาพยนตร์เรื่องสปาตาคัสในรอบพิเศษ เพื่อหารายได้บำรุงโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ในวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2504 บริษัทอัศวินภาพยนตร์ ได้มอบภาพยนตร์ไทยเรื่องเรือนแพ ซึ่งถ่ายทำเป็นระบบซีนีมาสโคปเป็นเรื่องแรกของเมืองไทย ให้กับกองทัพเรือ ในการฉายเก็บเงินในรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์เฉลิมไทย เพื่อหารายได้บำรุงโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า และได้กราบบังคมทูลเชิญ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรภาพยนตร์เรื่อง เรือนแพในรอบพิเศษดังกล่าว และทรงพระราชทานเงินจากการฉายภาพยนตร์จำนวน 40,000 บาทให้กรมแพทย์ทหารเรือ ในวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2540 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์ นาวาเอก สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมกับทรงเปิดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรืออย่างเป็นทางการ ในช่วงระยะเวลาที่มีการบาดเจ็บของเหล่าทหารเรือในสมรภูมิ หรือการรบเพื่อการป้องกัน และการปราบปรามความไม่สงบ ทั้งในประเทศหรือตามเขตชายแดนต่างๆ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปทรงเยี่ยมทหารเรือที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ขณะพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ และโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบเป็นต้น ในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2509 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กรมหมื่นทิพยลาภพฤทธิยากร เป็นผู้แทนพระองค์มาเป็นประธานเปิดพระบวรราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และเปิดอาคารผู้ป่วยในของศัลยกรรมและอายุรเวชกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานธงชัยเฉลิมพล ให้กับกองพันพยาบาลกรมสนับสนุนกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน โดยมีนาวาโทคณินชุมวรถายี ผู้บังคับกองพันพยาบาลเป็นผู้แทนหน่วยเข้ารับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจากพระหัตถ์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2534 ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยแพทย์หน่วยแรกของกองทัพไทยที่ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานธงชัยเฉลิมพล ให้กับกองพันพยาบาลกรมสนับสนุนหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารพระอิสริยยศขณะนั้น เสด็จแทนพระองค์ไปทรงประกอบพระราชพิธี และทรงพระราชทาน โดยมีนาวาโทพรหมพิทักษ์ไหวพรหม ผู้บังคับกองพันพยาบาลเป็นผู้แทนหน่วยเข้ารับพระราชทานธงชัยเฉลิมพลจากพระหัตถ์ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยแพทย์หน่วยที่2ของกองทัพเรือ ที่ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจตื้นตันเพียงได้มอง พระนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวง ของแผ่นดิน หล่อหลวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกข์ร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญในความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์ แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม